อย่าปล่อยให้ริ้วรอยเผยให้เห็นอายุของคุณ สติกเกอร์กำจัดริ้วรอยร่องแก้ม เจ็ดวันแก้ปัญหาร่องแก้มหน้าหย่อนคล้อยหน้าหย่อนคล้อย และอื่นๆ ฟิล์มยืดรูปรังผึ้งรีเวอร์ลิฟติ้งพับจมูกให้เรียบเนียน ชะลอวัยอย่างเป็นธรรมชาติลดเลือนริ้วรอยต่างๆบนใบหน้า ให้ผิวเรียบเนียนและละเอียดอ่อน วัสดุที่เหมาะกับผิวใกล้กับผิวปล่อยเอเซนส์จำนวนมากริ้วรอยเรียบเนียนและเพลิดเพลินกับการทำร้านเสริมสวยที่บ้าน ไม่เพียงแต่สามารถกำจัดรอยพับของโพรงจมูกคอที่คอและขอบตาได้เท่านั้นแต่ยังช่วยให้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวซึมซับได้ดีขึ้นอีกด้วย สิบ นาทีต่อทุกเช้าและเย็นยกกระชับดูแลผิวอย่างรวดเร็ว